พวกเราจะต้องเจออะไรบ้าง หากว่าย้ายบ้านไปอาศัยอยู่ที่ดาวอังคาร หนึ่ง พวกเราจะต้องเจอกับชั้นบรรยากาศที่เบาบาง ดาวอังคารนั้นมันไม่ได้มีสนามแม่เหล็กที่จะป้องกันพวกเราจากอันตรายจากลมสุริยะของดวงอาทิตย์ เพราะแกนกลางของมันได้เย็นตัวลง จึงไม่มีการไหลเวียนของแมกมา จึงไม่เกิดสนามแม่เหล็กขึ้น และเมื่อไม่มีสนามแม่เหล็ก ชั้นบรรยากาศของดาวอังคารก็ได้ถูกลมสุริยะพัดหายไป ทำให้ชั้นบรรยากาศของดาวอังคารมีความหนาแน่นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของชั้นบรรยากาศโลก และมันก็ยังอุดมไปด้วยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มากกว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นทำให้เราไม่สามารถเดินเล่นบนดาวอังคารได้ ถ้าไม่มีถังออกซิเจน สอง รังสีและพายุทราย โดยปกติแล้วมนุษย์จะได้รับกัมมันตรังสีราว หกจุดสอง มิลลิซีเวิร์ตต่อปี แต่ว่าบนพื้นผิวของดาวอังคารจะมีการแผ่กัมมันตรังสีประมาณ สองร้อยสี่สิบสี่จุดห้า มิลลิซีเวิร์ตต่อปี ยิ่งพวกเราได้ใช้ชีวิตอยู่บนดาวอังคารนานสักเท่าไหร่ มันก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะได้รับอันตรายจากกัมมันตรังสี และนอกจากกัมมันตรังสีแล้ว ดาวเคราะห์สีแดงดวงนี้ยังมีพื้นผิวเป็นทรายจำนวนมาก ซึ่งพายุทรายเราจะสามารถพบเห็นได้บ่อยครั้งบนดาวเคราะห์ดวงนี้ และการตั้งถิ่นฐานจำเป็นจะต้องใช้วัสดุที่มั่นคงและมีความทนทานต่อลมพายุ สาม แรงโน้มถ่วงน้อยกว่าโลก บนดาวอังคารมีแรงโน้มถ่วงน้อยกว่าโลก ประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มันจะส่งผลให้ตาชั่งน้ำหนักของคุณบนดาวอังคารนั้นลดลงอีก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน สมมุติว่าคุณนั้นน้ำหนัก เจ็ดสิบห้า เมื่อคุณย้ายไปดาวอังคาร คุณจะหนัก สี่สิบหกจุดห้า โดยไม่ต้องไดเอท และคุณจะสามารถกระโดดได้สูงกว่าปกติ แต่ว่าแรงโน้มถ่วงที่ลดลง อาจส่งผลให้เกิดภาวะมวลกระดูกบาง และมีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อลดลง ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องออกกำลังกายบ่อยๆ เพื่อเพิ่มแรงกระทำต่อกล้ามเนื้อและกระดูก ส่วนฉันน่ะเหรอ ขอนั่งกินพิซซ่า ดูทีวีอยู่ที่บ้านละกัน ไม่ว่าเราจะอาศัยอยู่ที่ดาวดวงไหน สิ่งที่จำเป็นก็คือที่พักอาศัย บนดาวอังคารน่าจะต้องเจอกับพายุทรายและรังสี หนึ่งในวัสดุที่เป็นไปได้ในการสร้างที่พักอาศัยนั้น คือดินของดาวอังคารนั้นอุดมไปด้วยซิลิก้า นักบินอวกาศสามารถนำดินเหล่านี้มาเติมสารบางอย่างเพื่อให้ดินยึดติดแน่นเสมือนกับคอนกรีต หรือไม่ก็อาจจะนำไปหลอมด้วยคลื่นไมโครเวฟเพื่อให้เป็นเซรามิกเหลวและสามารถขึ้นรูปได้ตามความต้องการ และขั้วของดาวอังคารนั้นประกอบไปด้วยน้ำแข็งปริมาณมาก เราสามารถนำมาผสมร่วมกับแอโรเจลเพื่อสร้างบ้านน้ำแข็งลักษณะคล้ายกับอิกลูของชาวเอสกิโม ถัดมาก็คือด้านพลังงาน ในตอนแรกนักวิทยาศาสตร์มีความคิดว่าเราจะสามารถใช้พลังงานจากดวงอาทิตย์และพลังงานลมได้ แต่ว่าแสงอาทิตย์บนดาวอังคารนั้นมีความเข้มข้นที่น้อยกว่าโลก และการใช้พลังงานจากลมอาจไม่เพียงพอต่อการใช้งานในระยะยาว นาซาจึงได้มีแผนพัฒนาเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่สามารถนำไปใช้งานนอกโลกได้ และต่อมาคือการปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมของดาวอังคารให้เหมาะสมกับการใช้ชีวิตของมนุษย์ โดยจะมีสามกระบวนการหลักคือทำให้พื้นผิวของดาวอุ่นขึ้น มีบรรยากาศที่หนาขึ้น และสุดท้ายมีสภาพแวดล้อมที่คล้ายโลกมากขึ้น เริ่มต้นจากการทำให้ดาวอังคารนั้นเกิดสภาวะเรือนกระจก นักวิทยาศาสตร์จะเริ่มปล่อยแก๊สเรือนกระจกที่มีศักยภาพสูงขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศของดาวอังคาร หรือว่าอาจจะเจาะพื้นผิวของดาวอังคารเพื่อปล่อยแก๊สมีเทนขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ และเมื่อชั้นบรรยากาศของดาวอังคารหนาขึ้น ความร้อนจากดวงอาทิตย์ก็เริ่มสะสมในดาวดวงนี้เยอะขึ้น และหลังจากดาวอังคารเริ่มมีอุณหภูมิที่อุ่นขึ้นแล้ว มันก็จะเริ่มเหมาะกับการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตบางชนิด เช่น สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน ที่สามารถสังเคราะห์แสงร่วมกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศ และปล่อยออกซิเจนสู่ชั้นบรรยากาศของดาวอังคาร จนกระทั่งออกซิเจนบนดาวอังคารนั้นมีปริมาณมากเพียงพอต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตชนิดอื่น ส่วนแกนกลางของดาวที่เย็นตัวลงไปและสนามแม่เหล็ก เราจะแก้ปัญหามันด้วยขีปนาวุธนิวเคลียร์ ต่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่กล่าวมาข้างต้นนั้นสำเร็จ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่แล้วก็ยังมีปัญหาสำคัญอยู่อย่างหนึ่งก็คือแรงโน้มถ่วง มนุษย์ที่จะไปอาศัยและใช้ชีวิตอยู่บนดาวอังคารจำเป็นจะต้องออกกำลังกายอย่างหนักและมีระเบียบวินัยจนกว่าพวกเราจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ และก็ไม่รู้ว่ากี่ปีที่เราจะสามารถเรียกดาวอังคารว่าโลกใบที่สอง ในปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด พวกเราได้ประสบความสำเร็จ ในการปล่อยดาวเทียมดวงแรกของโลก และหลังจากวันนั้นจนถึงวันนี้เป็นระยะเวลาประมาณ หกสิบห้า ปี ปัจจุบันพวกเรามีขยะอวกาศมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านชิ้น ที่โคจรอยู่รอบโลกของพวกเรา และมันก็ยังมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามความต้องการในการพัฒนาโครงการต่างๆเกี่ยวกับด้านอวกาศ คาดว่าปัจจุบันพวกเรามีดาวเทียมที่ไม่ใช้แล้วประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ดวง ที่วงโคจรมีขยะอวกาศเท่ากับตู้ไมโครเวฟประมาณ หนึ่งหมื่น ชิ้น และเท่ากับลูกเทนนิสประมาณ สองหมื่น ชิ้น และเท่ากับลูกแก้วประมาณ ห้าแสน ชิ้น และเล็กกว่า หนึ่ง เซนติเมตรมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านชิ้น ลูกปืนมีความเร็วอยู่ที่ประมาณ สามร้อย เมตรต่อวินาที แต่ขยะอวกาศที่มีขนาดเล็ก พวกมันอาจจะมีความเร็วถึง แปด กิโลเมตรต่อวินาที และพวกมันอาจจะสร้างความเสียหายต่อสถานีอวกาศและดาวเทียมของพวกเราได้ และเป็นที่แน่นอนว่าพวกมันจะไม่สร้างความเสียหายหรืออันตรายใดๆต่อพวกเราที่อยู่บนโลก เพราะถ้ามันเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลก มันจะเกิดการเผาไหม้ แต่ถ้าขยะอวกาศ มันยังมีแนวโน้มที่จะเพิ่มปริมาณมากขึ้น สักวันหนึ่งพวกเราอาจจะต้องมีปัญหา เวลาที่พวกเราจะต้องเดินทางออกจากโลก และถูกขยะอวกาศกักขังไว้ในโลก ทำให้พวกเราไม่สามารถตั้งถิ่นฐานบนดาวดวงอื่นได้ องค์การสหประชาชาติได้มีข้อกำหนดให้บริษัทจะต้องกำจัดดาวเทียมของตน ให้ออกจากวงโคจรโลกหลังจากดาวเทียมสิ้นอายุการใช้งาน ได้มีนักวิชาการมากมายเสนอวิธีการกำจัดขยะอวกาศด้วยวิธีการต่างๆ เช่น การใช้แม่เหล็กแรงสูงดูดขยะอวกาศ หรือบังคับให้ดาวเทียมที่หมดอายุการใช้งาน พุ่งเข้ามาเสียดสีกับชั้นบรรยากาศของโลก แต่มันก็ยังมีขยะอวกาศที่มีปริมาณมากโคจรอยู่รอบโลกอยู่ดี และคุณ ทุกคนรู้หรือไม่ว่าบนดวงจันทร์ของเรา มันก็มีออกซิเจนกับเขาเหมือนกันอยู่นะ ก็อย่างที่ทุกคนได้ทราบกันอยู่แล้วว่า ดวงจันทร์ของเรา มันมีชั้นบรรยากาศที่เบาบาง และมันยังประกอบไปด้วยก๊าซส่วนใหญ่ ที่เราไม่สามารถหายใจได้ ไม่ว่าจะเป็นนีออน ไฮโดรเจน หรืออาร์กอน การขาดแคลนออกซิเจน ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิต มันอาจจะส่งผลให้พวกเรามีปัญหาในการก่อตั้งอาณานิคมบนดวงจันทร์ได้ในระยะยาว แต่ว่าพื้นผิวของดวงจันทร์นั้นกลับมีออกซิเจนในปริมาณที่มหาศาล แต่ว่ามันปะปนอยู่กับซิลิก้า แมกนีเซียมออกไซด์ และอลูมิเนียม ในรูปของตะกอนฝุ่นหิน และมันจำเป็นจะต้องใช้พลังงานที่สูงในการสกัดเพื่อนำเอาออกซิเจนออกมาใช้ ส่วนน้ำเองก็สำคัญในการก่อตั้งอาณานิคมบนดวงจันทร์ ซึ่งก่อนหน้านี้พวกเราได้ค้นพบแหล่งน้ำที่อยู่ในดวงจันทร์ด้านไกล แต่ว่ามันดันอยู่ในแอ่งหลุมที่มีขนาดลึก ซึ่งมันจะไม่โดนแสงจากดวงอาทิตย์ และมันก็จะไม่ระเหยหายไป และข้อเสียคือมันได้กลายเป็นน้ำแข็ง และนำออกมาใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างยาก และต่อมา นาซาก็ได้พบแหล่งน้ำใหม่ ซึ่งอาจจะพอทำให้พวกเรามีความหวังอยู่บ้าง มันอยู่ในดวงจันทร์ด้านใกล้ที่หันหน้าเข้าหาโลก ณ แอ่งหลุมของอุกกาบาตคลาเวียส แอ่งหลุมนี้มันมีน้ำซ่อนอยู่ พื้นผิวปริมาณพื้นที่หนึ่งลูกบาศก์เมตร อาจจะมีน้ำให้เราใช้สอยประมาณหนึ่งขวดเล็ก ซึ่งมันอาจจะทำให้พวกเราอาศัยอยู่บนดวงจันทร์ดวงนี้ได้ในระยะยาว ถ้าไม่นับเรื่องปัญหาสุขภาพแรงโน้มถ่วงและรังสีอะนะ ในสมัยก่อนคนคิดว่าดวงจันทร์เป็นทรงกลมและมีผิวที่เรียบเนียน จนกระทั่งวันหนึ่งได้มีชายคนหนึ่งได้ส่องกล้องไปที่ดวงจันทร์และกล่าวว่าดวงจันทร์มีลักษณะเป็นหลุมเป็นบ่อ ถึงแม้ว่าต่อมาพระสันตะปาปาในยุคนั้นจะรับไม่ได้และลงโทษกาลิเลโอตามมาในภายหลัง แต่ว่าเราก็เห็นดวงจันทร์อยู่แทบทุกวัน ซึ่งเป็นเวลานานนับพันพันปี มันอยู่บนนั้นตั้งแต่ก่อนมนุษย์คนแรกได้ลืมตาดูโลก มันได้ทำให้พวกเราได้มีความสนใจในดวงจันทร์ และได้เริ่มทำแผนที่หลุมของดวงจันทร์ขึ้นมา แต่ว่าดวงจันทร์ดวงนี้มันดันหันด้านให้เราแค่ด้านเดียวเสมอ เป็นเวลานับพันพันปี ทำให้ก่อนหน้านี้พวกเราแทบจะไม่รู้จักอีกด้านหนึ่งของดวงจันทร์ มันเกิดจากแรงไทดัลล็อก ที่ทำให้ดวงจันทร์หันหน้ามาหาโลกเพียงแค่ด้านเดียว ทำให้พวกเราไม่สามารถทำแผนที่อีกส่วนหนึ่งของดวงจันทร์ได้ และภารกิจอพอลโล แปด ในปี หนึ่งเก้าหกแปด พวกเขาได้ถ่ายภาพโลกที่กำลังขึ้นบนขอบฟ้าของดวงจันทร์ และทำให้เราได้เริ่มทำความรู้จักกับอีกด้านหนึ่งของดวงจันทร์ โดยการถ่ายภาพดวงจันทร์ด้านไกล ในขณะที่พวกเขาได้โคจรอ้อมไปข้างหลังดวงจันทร์ก่อนที่จะกลับสู่โลก และระยะเวลาก็ได้ล่วงเลยไปถึง ห้าสิบสี่ ปี และในปัจจุบันพวกเราก็ได้มีแผนที่ดวงจันทร์อย่างละเอียดสูงมากกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อาจจะเหลือแค่ซอกหลืบของหลุมที่มีขนาดลึก มนุษย์อย่างพวกเรามีความฝันที่จะตั้งถิ่นฐานบนดวงดาวต่างๆ และดาวที่ใกล้กับโลกมากที่สุดนั่นก็คือดวงจันทร์ ดวงจันทร์เปรียบเสมือนกับดาวให้เราได้ทดสอบว่าถ้าเราจะต้องไปตั้งอาณานิคมบนดวงดาวต่างๆ เราจะต้องเจอกับอะไรบ้าง จะต้องเตรียมตัวรับมือกับมันยังไง และจะแก้ปัญหาของมันได้อย่างไร และอีกหนึ่งสิ่งสำคัญในการตั้งถิ่นฐานคือปัจจัยในด้านพลังงาน แน่นอนว่าพวกเรามีพลังงานให้ใช้อย่างไร้ขีดจำกัด แต่ว่าถ้าพวกเราไปฝากความหวังไว้ที่เทพสุริยะทั้งหมด มันก็อาจจะเกิดปัญหาตามมาในภายหลังได้ และการที่พวกเราจะสร้างโรงงานนิวเคลียร์บนดวงจันทร์ มันก็อาจจะเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับพวกเราในตอนนี้ แต่ถ้าพวกเราได้ลดขนาดของมันลงมาจากการสร้างโรงงานนิวเคลียร์ เป็นแค่เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ล่ะ มันก็จะมีความเป็นไปได้ที่สูงขึ้น แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม พวกเราในตอนนี้มันก็ยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์อยู่ดี ก็อย่างที่พวกเราได้ทราบกันอยู่แล้วว่า ดวงจันทร์มีแรงดึงดูดที่น้อยกว่าโลกมาก มันอาจจะส่งผลกระทบต่อร่างกายของเรา หากว่าเราอาศัยอยู่บนดวงจันทร์ในระยะยาว แต่สุดท้ายไม่ว่าพวกเราจะต้องเจอกับอะไร การตั้งถิ่นฐานบนดวงดาวดวงอื่น มันก็เป็นความฝันของพวกเราอยู่ดี และจุดเริ่มต้นของการตั้งอาณานิคมบนดวงจันทร์ พวกเราจำเป็นจะต้องมีสถานีอวกาศบนดวงจันทร์ โครงการอาร์เทมิสเป็นโครงการที่มีแผนจะตั้งถิ่นฐานบนดวงจันทร์ในระยะยาว และมันจำเป็นจะต้องมีสถานีอวกาศ ลูน่าเกตเวย์จะเป็นสถานีอวกาศแห่งแรกบนดวงจันทร์ในอนาคต มันจะเป็นจุดแวะพักของนักบินอวกาศ และจะมียานอวกาศสำหรับลงไปที่พื้นผิวของดวงจันทร์ และโครงการอาร์เทมิสนับเป็นหนึ่งในอีกก้าวสำคัญที่พวกเราควรจับตามอง จักรวาลอันกว้างใหญ่ มันเต็มไปด้วยความลึกลับ และหนึ่งในนั้นคือแนวคิดของอารยธรรมและความก้าวหน้าของเทคโนโลยี แต่ว่าพวกเราจะวัดความก้าวหน้าของอารยธรรมนั้นๆได้ยังไง อารยธรรมของมนุษย์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ยิ่งอารยธรรมเติบโตขึ้นมากเท่าไร เรายิ่งต้องใช้พลังงานมากเท่านั้น แต่คุณเคยสงสัยไหมว่า ถ้ามันมีอารยธรรมที่ก้าวหน้า พวกเขาจะสามารถควบคุมและใช้พลังงานได้มากขนาดไหน คาดาเชฟสเกล ได้ถูกเสนอโดยนักดาราศาสตร์ฟิสิกส์ชาวรัสเซีย นิโคลา คาดาเชฟ ในปี หนึ่งเก้าหกสี่ มันเป็นวิธีการวัดความก้าวหน้าของเทคโนโลยีของอารยธรรม โดยพิจารณาจากปริมาณการใช้พลังงาน ตั้งแต่ระดับเริ่มต้นไปจนถึงระดับ สี่ โดยแต่ละระดับจะมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในการใช้พลังงานที่แตกต่างกันมาก เริ่มจากระดับศูนย์หรือระดับเริ่มต้น อารยธรรมนี้เริ่มสามารถที่จะควบคุมและใช้ประโยชน์จากพลังงานของดวงดาวบ้านเกิดได้ เช่น น้ำมัน ถ่านหิน แต่ว่าอารยธรรมระดับนี้จะไม่สามารถควบคุมพลังงานจำนวนมากได้ และถูกจำกัดให้ใช้พลังงานที่มีอยู่ในดาวบ้านเกิดเท่านั้น ปัจจุบันพวกเราอยู่ในประมาณระดับ ศูนย์จุดเจ็ด ซึ่งเราจะสามารถใช้ประโยชน์จากเชื้อเพลิง ฟอสซิล และเริ่มมีเทคโนโลยีใช้ เช่น คอมพิวเตอร์ มือถือ รวมไปถึงการเริ่มสำรวจอวกาศ อารยธรรมระดับหนึ่ง จะสามารถควบคุมและใช้พลังงานทั้งหมดที่มีบนดาวบ้านเกิดได้ สิ่งนี้จะช่วยให้พวกเขามีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีขึ้น และสามารถเริ่มเดินทางระหว่างดวงดาวได้ ในขณะที่พวกเรามีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีขึ้นเรื่อยๆ และถ้าในสักวันหนึ่งพวกเราไปถึงอารยธรรมระดับหนึ่ง เราจะสามารถควบคุมและใช้พลังงานของโลกทั้งใบของพวกเราได้ ทุกการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด พวกเราจะสามารถกักเก็บพลังงานทั้งหมด และสามารถดึงพลังงานส่วนนี้ออกมาใช้ได้ สามารถกำหนดได้แม้กระทั่งว่าฝนจะตกที่ไหนและหยุดตกเมื่อไหร่ อารยธรรมระดับสอง มีความสามารถในการควบคุมและใช้ประโยชน์จากพลังงานของดาวฤกษ์ของตน รวมไปถึงการควบคุมวงโคจรของดาวเคราะห์ในระบบสุริยะของพวกเขาได้ อารยธรรมระดับสามจะสามารถควบคุมและใช้พลังงานจากกาแล็กซี่ทั้งหมดได้ พวกเขาอาจควบคุมเส้นทางหรือวงโคจรของกาแล็กซี่ รวมไปถึงอาจสร้างหลุมดำได้ พวกเขามีพลังงานอย่างมหาศาลจากกาแล็กซี่ต่างๆ เพื่อใช้ขับเคลื่อนอารยธรรมของพวกเขา อารยธรรมระดับสี่สามารถควบคุมและใช้ประโยชน์จากกาแล็กซี่หลายๆแห่งได้ รวมไปถึงมีความสามารถในการจัดการโครงสร้างของกาลและอวกาศได้ อารยธรรมระดับห้าสามารถควบคุมและใช้ประโยชน์จากพลังงานทั้งหมดของจักรวาลได้ มีความสามารถใกล้เคียงกับพระเจ้า สามารถสร้างและควบคุมจักรวาลได้ อารยธรรมนี้มีความสามารถเกินขอบเขตที่พวกเราจะทำความเข้าใจได้ในปัจจุบัน คาร์ดาเชฟสเกลทำให้พวกเราได้ตระหนักถึงความเป็นไปได้ของศักยภาพมากมายของมนุษย์ในอนาคต ถึงว่ามันจะเป็นเพียงแค่การทดลองทางความคิด แต่ว่ามันทำให้เราได้คิดถึงความกว้างใหญ่ของจักรวาลและศักยภาพของอารยธรรมอื่นๆ ที่อาจจะดำรงชีวิตด้วยเทคโนโลยีที่เหนือกว่าเรา หรือว่ามันอาจจะเป็นแค่ทฤษฎีหนึ่งที่ทำให้เราไม่รู้สึกถึงความอ้างว้างในอวกาศที่กว้างใหญ่